อันนี้เป็นชื่อตามระเบียบ ธรรมอย่างหนึ่ง อันเป็นปฏิปักษ์ต่อความประมาทชื่อว่า
ความไม่ประมาท
ความไม่ประมาท <laughs> บอกว่าเป็นธรรมอย่างหนึ่งเป็นธรรมอย่างหนึ่ง <laughs> แปลง่ายดีเนาะ <laughs> แปลง่ายดี ธรรมอย่างหนึ่งที่เป็นปฏิปักษ์ก็คือเป็นข้าศึกนั่นเองเป็นข้าศึกต่อความประมาทชื่อว่าความไม่ประมาท ต่อไปอีก ในบรรดาความประมาทและความไม่ประมาทนั้น อาการคือความ มัวเมา อาการคือความมัวเมาชื่อว่าความประมาท สมจริงดังพระดำรัสที่พระผู้มีพระเจ้าตรัสไว้ว่า เนี่ยถ้าเป็นวุตตันเหตังเมื่อไหร่ก็สมจริงทันทีเลยใส่พระควตามาเอง สมจริงดังพระดำรัสที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่าเข้าไปจบเลยนะน่าจะจบเลยนะ จบเลย ในบรรดาความประมาทและความไม่ประมาทนั้นความประมาทเป็นไฉน นี่ว่า ความประมาทเป็นอย่างไร ทีนี้ท่านก็อธิบายไป ความปล่อยวาง แล้วก็ ความสนับสนุนการปล่อยวางเอ๊ะไม่ใช่ อำนวยเนาะแปลว่าอำนวยเนาะ ใช่ไหมส่งเสริมส่งเสริมเอาส่งเสริม <laughs> อันนี้แปลว่าความปล่อยวางเป็นประธานนะเป็นประธานอันนี้ก็เป็นประธานเหมือนกัน ความปล่อย การคือว่าการสนับสนุนการปล่อยจิต ปล่อยจิตไปในไหน นะ ในกายทุจริตหรือว่าในวจีทุจริต นะในมโนทุจริต หรือว่าในกามคุณห้า ชื่อว่าความประมาทต้องใส่มาเองนะ เพราะเขาถามว่าอะไรเนี่ยเขาบอกว่าความประมาทเป็นไฉน เพราะฉะนั้นพวกนี้ท่านอธิบายมาเนี่ยก็คือการปล่อยจิตไปเนี่ย การปล่อยจิตไปในไหนในกายทุจริตในวจีทุจริตในมโนทุจริตนะหรือในกามคุณห้า ชื่อว่าความประมาทต้องใส่มาเอง ต้องใส่มาเองนะใส่มาเอง ไม่ใส่ไม่ได้ เมื่อไม่ใส่ มันจะไม่ตรงกับคำถาม อันนี้เขาเรียกว่าถามเองตอบเอง ตอนนั้นต้องใส่มาเพื่อให้รู้ ต่อไปก็เหมือนกัน อีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่ง ความไม่กระทำความเคารพ นะอะแปลว่าไม่นะไม่นะส่วนกิริยะนะแปลว่ากระทำ สักกัจจะแปลว่าความเคารพ ความไม่กระทำความเคารพ
ความไม่
การไม่กระทำติดต่อสาตจาว่าติดต่อ นะไปได้อีก การไม่กระทำความไม่ตั้งมั่น <laughs> อะไรเนี่ยไม่ใช่ใช่เหรอ เขาแปลว่าอะไรเนี่ย เขาแปลว่าอะไรเขาอธิบายว่าอะไรตรงไหนตรงไหนอยู่ตรงไหนเลย ไม่ตั้งมั่นนะ ตรงนี้นะ
ความไม่มีการทำไม่หยุด
อ๋อไม่หยุดไม่หยุดอ๋อ
อืม
<laughs> การไม่กระทำความไม่หยุด ต่ออีก ความประพฤติ นะ ความประพฤติอะไร
ย่อหย่อนอาจารย์
ความประพฤติย่อหย่อนความประพฤติย่อหย่อน ความเป็นผู้มีความพอใจอันทอดทิ้งแล้ว ความผู้มีธุระอันทอดทิ้งแล้ว ทอดทิ้งธุระก็ได้นะ ความทอดทิ้งธุระ ความไม่ตั้งมั่น ความไม่ประกอบเนืองๆความไม่เสพคุ้น ความไม่เจริญ คือความไม่กระทำให้มาก ในการเจริญ ภาวนายะ ในการเจริญกุศลธรรมทั้งหลาย ชื่อว่าความประมาท ต้องใส่มาอีกนะต้องใส่มาอีกนะ ต้องใส่มานะ ต้องใส่มา เลียนแบบนะเลียนแบบข้างบน ชื่อว่าความประมาท ต่อไปอีก <coughs> ความประมาทความเลินเล่อความมัวเมา เห็นป่านนี้ นี้เราเรียกว่า นี้เราเรียกว่าความประมาท ตัดโยทิ้งไปเลย ไม่ต้องแปล โดยแปลเอาตรงนี้มาเข้ากับยังไปเลย ประมาทตัวความประมาทตัวนี้เป็นความเลินเล่อ ตัวนี้ก็แปลความมัวเมาเพราะที่จริงมันแปลเหมือนกันหมดเลย เห็นป่านนี้ นี้ เราเรียกว่าความประมาท เรียกว่าตรงนี้นะว่าความประมาท แปลได้ไหม น่าจะได้เนาะ <laughs> นี่จะอธิบายศัพท์มาเนี่ย ความไม่กระทำความเคารพ นะความไม่กระทำการติดต่อ ความไม่กระทำติดต่อ
ตัวไม่ติดต่อ
ความไม่กระทำไม่หยุด <laughs> ความเป็นผู้พืช ย่อหย่อน ย่อหย่อน ความเป็นผู้ทอด
ทิ้งธุระ
ฉันทะหรือว่าเป็นผู้มีฉันทะอันทอดทิ้งแล้ว ตวีความเป็นผู้ทอดธุระ ในความไม่ตั้งมั่น ความไม่ประกอบเนืองๆความไม่เสียคุณ ความไม่เจริญคือว่าความไม่กระทำให้มาก ในไหน ในการเจริญกุศลธรรมทั้งหลาย ชื่อว่าความประมาท แปลได้ทุกศัพท์ไหม ตัวนี้ก็ การปล่อยวางหรือว่าการปล่อยไปเลยก็ได้ การส่งเสริมการปล่อยปล่อยอะไรนะคือปล่อยจิตนั่นเอง แปลได้ไหมน่าจะแปลได้เนาะน่าจะตามทางได้ อันนี้ก็ ผู้มีธุระอันทอดทิ้งแล้วจะแปลไปนี้ก็ได้นะ หรือว่าความเป็นผู้ทอดทิ้งธุระไปเลยก็ได้นะ พอนิคิตะว่าทอดทิ้ง นิคิตะว่าทอดทิ้งอันนี้ก็ทอดทิ้ง อันนี้ความพอใจนะหรือแปลว่าฉันทะก็ได้ทับศัพท์ก็ได้ฉันทะ อันนี้ความไม่ตั้งมั่น ไม่อธิษฐานก็คือไม่ตั้งมั่นนั่นแหละอันเดียวกัน <laughs> การไม่ประกอบเนืองๆได้ทุกศัพท์ไหม อันนี้ประมาท อันนี้เลินเล่ออันนี้มัวเมา เนี่ยเรียกว่าความประมาทหมดเลยเนี่ยเรียกว่าความประมาทหมดเลยเนี่ย มีการปล่อยจิตไปจิตไปไหนในกายทุจริตในวจีทุจริตในมโนทุจริตหรือในกามคุณห้า ที่ว่าความประมาททั้งนั้น ได้ไหม หวังว่าคงได้เนาะ บาลีแห่ง ขุททกวัตถุวิภังค์ จบ มีแค่นี้ง่ายๆโดยย่อย่อ แต่ยังไม่เคยออกมั้งเนี่ยนั่นยังจะไม่เคยออกนะ น่าสนเหมือนกันนะออกมากินสับ
ออกไปแล้วเจ้าค่ะพระอาจารย์
ออกไปแล้วเหรอเพราะฉะนั้นอย่าลืมตรงนี้นะประมาโท ชื่อว่าความประมาททั้งหมดเลย ออกไปแล้วใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ ของอเมริกาปีนี้เจ้าค่ะ
ของอเมริกาโอ้โหออกไปอเมริกาเลยนะ ไอ้พระที่อเมริกาทำใช่ไหมเนี่ย <laughs> ต่อไปอีกข้อหนึ่งเอาอีกข้อหนึ่ง อีกข้อหนึ่งพอแล้ว อรรถกถาหรือเปล่านะอรรถกถานะ อรรถกถาวิพังว่า อันนี้ตั้งอรรถธรรมดาสองบทว่าจิตตัสสะมุสโค ความว่ามีอยู่แล้วนะความว่าการ อย่าเพิ่งปล่อยนะอย่าเพิ่งปล่อยนะ อย่าเพิ่งปล่อยนะเพราะมีเกียร์ระหว่างอยู่ นะออกการก่อนออกการก่อน นะการไม่ข่ม นะการไม่ข่ม ด้วยสติ
ไหน
แล้วปล่อยจิตไป นะแล้วปล่อยจิตไป ใน ในฐานะมีประมาณเท่านี้นี้ คือว่า ความเว้นจากสติ อย่างนี้นะเอาแค่ตรงนี้เอาเป็นขายไปขายไป หรือได้แก่ก็ได้นะ หรือว่าได้แก่ก็ได้ได้แก่การ เว้นจากสติ วิระหะแปลว่าเว้น วิระหะแปลว่าเว้นเว้นจากสตินะความเว้นจากสติ นะปล่อยจิตไปนะคือการไม่ข่มด้วยสติแล้วปล่อยจิตไปในฐานะมีประมาณเท่านี้นี้ คือว่า ความปราศจากสติ หรือการเว้นสติแล้วกัน ก็แปลว่าเว้น หรือจะตั้งอัดตรงนี้ก็ได้แล้วจะตั้งอัดอีกทีตรงนี้ก็ได้และตรงนี้ก็แปลอธิบายนะอธิบายว่าก็ได้แล้วแต่นะ อธิบายว่าแล้วแต่นะแล้วแต่จะแปล เอาง่ายๆก็คือตัวนี้มันอธิบายของคำว่าโกสัจจังนี่แหละ อธิบายในความข้างหน้านี่แหละตรงเนี้ย มันได้แก่อะไรได้แก่สติ วิระโห แปลว่าได้แก่เลยก็ได้ได้แก่เลยก็ได้การเว้นจากสติ อันนี้ก็ตั้งอ่านเหมือนเดิมตั้งอ่านเหมือนเดิมเพราะมีหลายตัวมีหลายตัว ก็ใส่อโทมาด้วยนะ บทว่าโพสักคานุปทานัง ปาว่าการส่งเสริม การปล่อย อะไรปล่อยจิต คือว่าการ ปล่อยจิตไปบ่อยๆ <laughs> เห็นไหมตอนนี้ปล่อยจริงๆเลยนี่ตรงนี้ปล่อยจริงๆอันนี้ก็ส่งเสริม การส่งเสริม การตามเพิ่มให้ <laughs> การตามเพิ่มให้ก็คือการส่งเสริมนั่นเอง การส่งเสริมการปล่อยจิต คือว่าการปล่อยจิตไปบ่อยๆนั่นเอง วิสัชนาปล่อยเลยตรงนี้ปล่อยเลยตรงนี้ ต่อไปอีกอันนี้ก็แปลข้างหลังแปลข้างหลังมาข้างหน้าทีนี้เขาไม่ได้ตั้งอัดแล้ว ไม่ได้ตั้งอัดแล้ว
การ
การไม่กระทำความเคารพ
โดย
ด้วยสามารถแห่งการไม่กระทำความเคารพ ทำไงอีก
ใน
ไม่เคารพอะไรไม่เคารพบุคคลหรือว่าไทยธรรม
ไหน
ในการเจริญ
เพราะ
กุศลธรรม เหล่านี้มีทานเป็นต้น
มี
ชื่อว่า
ว่า อสักกัจจะ
ความไม่กระทำโดยความเคารพ ในที่นี้ ไม่กระทำความเคารพในไม่ทำความเคารพอะไรไม่ทำความเคารพบุคคล
หรือไทยธรรม
หรือทยธรรมตอนนี้ต้องเข้ากับตอนนี้นะ ปุคคลศาสตร์ตัวนี้เข้ากับตอนนี้ แล้วก็ในไหนเนี่ยในการเจริญในการเจริญกุศลธรรม เหล่านี้มีทานเป็นต้นชื่อว่า ทับศัพท์เลยก็ได้ อสักกัจจะกิริยตาอย่างนี้ก็ได้ ทับศัพท์ไปเลยก็ได้ หรือจะแปลไปให้เขาก็ได้ นะ แปลให้เขาก็ได้หรือจะแปลทับศัพท์ก็ได้ไม่ว่ากัน อันนี้ต่อไปอีกมีกาแห่งฉัตรวรรค ใน เอกนิบาตอังคุตตรนิกายว่าเข้าไป ทำไมต่อ เนี่ย การไม่กระทำความเคารพ นะบุคคลหรือ
จริยธรรม
ไทยธรรม ในการประพฤติ กุศลธรรม
เรา
มีทานเป็นต้นเหล่านี้ ชื่อว่าอสักกัจจกิริยตา ต้องใส่มานะต้องใส่มานะเนี่ยใส่มาเรียนแบบอะไรเรียนแบบตัวนี้ นะเรียนแบบตัวนี้เขาใส่มาให้ตัวนี้เนี่ยเขาใส่มาให้เพราะฉะนั้นต้องเรียนแบบตรงนี้ นะเป็นแบบเดียวกันเลยเป๊ะเลยเนี่ยแบบเดียวกันเลยเป๊ะเลยเนี่ย ต่างเฉพาะตรงนี้นั่นเองเนี่ย นะเดี๋ยวเขาเอาบุคคลมาเข้ากับอสักกัจจาเลยเนี่ย นะ แล้วก็อีก ในการภาวนาในที่นี้ท่านนะท่านใส่ว่าประวัตเนว่ามีการประพฤติ อันนี้ว่าในการเจริญ ต่างกันนิดเดียวนะต่างกันนิดเดียว นะคำว่าประพฤติกับเจริญก็อันเดียวกันนั่นแหละนะ ก็ชื่อแบบเดียวกันชื่อว่าอะไรก็ชื่อว่าอสักกัจจกิริยตานั่นเองเพราะฉะนั้นต้องใส่ตัวนี้มานะต้องใส่ตัวนี้มา เรียนแบบนะเรียนแบบตัวนี้ เขามีมาให้อยู่แล้ว แต่อีก
ความ
ความเป็นแห่งการติดต่อ ชื่อว่าสาตจะ การกระทำโดยความติดต่อชื่อว่าสาตตกิริยา การกระทำโดยการติดต่อกันนั่นเองชื่อว่าสาตัจจกิริยตา เป็นรูปวิเคราะห์รูปสำเร็จไปเรื่อยๆนะ เป็นรูปสำเร็จไปเรื่อยๆต่อไปอีก ความเป็นผู้ไม่กระทำการติดต่อชื่อว่าอสาตัจจกิริยตา ก็เป็นรูปสำเร็จ อันนี้รูปวิเคราะห์หนึ่งรูปสำเร็จ รูปวิเคราะห์ที่สองแล้วก็รูปสำเร็จ ทีนี้ก็ตอนนี้ก็เป็นอะไรเนี่ย อันนี้ก็เป็นรูปวิเคราะห์เหมือนกัน เป็นอะไรเป็น อวตารณะอุปบทหรือเปล่า <laughs> อันนี้ก็เป็นอะไรนะเป็นสมุหะเนาะเป็นสมุหะ เป็นภาวะไม่ใช่สมุหะเป็นภาวะตัทิต ก็อันนี้ก็เป็นรูปสำเร็จ แต่ก็มีหน้าปฏิเสธด้วยนะมีหน้าปฏิเสธด้วยนะเป็นรูปวิเคราะห์ต่อไปเป็นรูปสำเร็จ ง่ายๆต่อไปท่านตั้งอัด ตั้งอัดต่อไปนะตั้งอัด บทว่า อนัตถิตกิริยตา ความว่าการกระทำไม่หยุด คือว่าการกระทำติดต่อกัน นะชื่อว่าการไม่กระทำไม่หยุด <laughs> เป็นรูปสำเร็จเอางั้นเถอะเอาเป็นรูปสำเร็จ ในรูปวิเคราะห์ นะรูปวิเคราะห์ การกระทำไม่หยุดหาไม่ได้ นะคือการกระทำติดต่อกันหาไม่ได้เพราะนั้นจึงชื่อว่า อนัตถิตกิริยตา ง่ายๆแค่นี้แหละง่ายๆเป็นรูปวิเคราะห์ ถ้าแปลรูปวิเคราะห์ไม่ออกก็ยุ่งละงานนี้เนาะ <laughs> วิเคราะห์ไม่ออกยุ่งแน่ๆ ได้อีกเหรอเนี่ยโอ้ได้อีกข้อหนึ่งเนาะ ได้อีกข้อหนึ่งเอาอีกข้อหนึ่งงั้นเอาอีกข้อหนึ่ง ข้อที่242อรรถกถาวิพังว่าการกระทำการไม่ ไม่ด้วยนะการไม่กระทำไม่หยุด ชื่อว่า อนัตถิตกิริยตา ลงตามปัจจัยลงมา คำว่าการนางก็คือกิริยา แปลว่าการกระทำเวลาแปลแปลว่าการกระทำมีหน้าปฏิเสธด้วย ก็เลยแปลว่าการไม่กระทำไม่หยุด <laughs> อันต่อไปอีกทำไงต่อเนี่ยมีประโยคยถาเอวังด้วยงานนี้เอา มีประโยคยถาเอวังด้วย <coughs> มาดูซิ อะไรเนี่ย กะกันตะโก เอ๊ะกะกันตะโกนี่มันอะไรเนี่ย ฮะ เขาเรียกอะไรนะ กันตะโก
กิ้งก่าอาจารย์
ฮะ
กิ้งก่า
กิ้งก่าอ๋อกิ้งก่า
กิ้ง
กิ้งก่าใช่ไหม ไม่ใช่ตะกรวดใช่ไหม
ไก่กิ้งก่าป่ะอาจารย์
<laughs> โอ้ กิ้งก่านะ กิ้งก่า ไปแล้วหน่อยหนึ่ง ก็หยุดอีกก็หยุดอยู่หน่อยหนึ่ง คือว่าไม่ไปติดต่อกัน ชื่อฉันใด ไปอีก บุคคล ก็ฉันนั้นเหมือนกัน บุคคลก็ฉันนั้นเหมือนกันทำไงต่อ ให้ทาน
วันหนึ่ง
นะให้ทาน ทำการบูชา
ฟังธรรม
ได้ฟังธรรมหรือว่ากระทำสมณธรรม วันหนึ่งแล้ว ก็ไม่กระทำเอาก็เลย ก็ใช้เวลานานจึงทำอีก ใช้เวลานานจึงกระทำอีก <laughs> ไม่ยังการกระทำนั้นให้เป็นไปติดต่อกัน คือไม่ให้เป็นไปติดต่อกัน เพราะนั้นก็ทำไงต่อ การกระทำนั้น ของบุคคลนั้นโอ้มีบุคคลนั้นด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ใดก็ได้นะ ใดก็ได้นะ <coughs> บุคคลใดก็ได้นะบุคคลใดก็ได้เนี่ยหรือที่จะบุคคลเฉยๆก็ได้แล้วก็ทับศัพท์ไปเลย คือไอ้พวกโยเนี่ยไม่จำเป็นต้องแปลได้นะไม่จำเป็นต้องแปลได้ <coughs> หรือบุคคลใด ให้ทานหรือทำการบูชาหรือฟังธรรม หรือว่ากระทำสมณธรรม วันหนึ่งแล้ว ใช้เวลานานจึงทำอีก คือไม่ให้เป็นไปติดต่อกัน นะ ทำไงอีกฉันนั้นใช่ไหม ก็ฉันนั้นเหมือนกัน กิริยามีกิริยาอยู่นะกิริยานั้นของบุคคลนั้น นะท่านเรียกว่า อนัตถิตกิริยตา แปลธรรมดาธรรมดา ไม่ต้องแปลลดผลอะไรมากนัก <laughs> บทว่าโอลีนะวุติตา ความว่า ความเป็นผู้มีความประพฤติย่อหย่อน เพราะความไม่มีความพยายามหรือความขยันก็ได้ กล่าวคือการกระทำติดต่อกัน เอาต่อไปอีกเอามีภาโวอยู่ไม่มีตัวอื่นแทรกเลยนี่
ความ
ความเป็นผู้มีความใจหรือว่าฉันทะก็ได้ ความเป็นแห่ง ฉันทะหรือว่าความเป็น ผู้มีฉันทะ ด้วยอำนาจแห่งความเพียร
ในกุศล
อันทอดทิ้งแล้ว
ใน
ในการกระทำกุศล ชื่อว่า
ตัด
นิคิตะฉันทตา ได้ไหม ความเป็นผู้มีเนี่ย ความเป็นผู้มีฉันทะอันเกิดแต่ความเพียรอันทอดทิ้งแล้ว ในการกระทำกุศล ชื่อว่า นิคิตะฉันทตา ต่ออีก การปลงลงซึ่งธุระที่เกิดแต่ความเพียร ชื่อว่า นิคิตะธุรตา อธิบายว่าความเป็นผู้มีใจ ย่อหย่อน ความเป็นผู้มีใจ ท้อแท้ ได้ไหม โอสักกิตะว่าท้อแท้ <laughs> ต่อไปอีกอันนี้อภาโวอภาโวความไม่มีนะความไม่มีความตั้งมั่นในการกระทำกุศล ชื่อว่า อนัตถิฐานัง เนี่ยชื่อว่าความไม่มีความตั้งมั่น หรือว่าความไม่ตั้งมั่นชื่อว่าความไม่ตั้งมั่น ไม่ตั้งมั่นในที่นี้ก็คือ ความไม่มีความตั้งมั่นในการกระทำกุศล คำว่าไม่ตั้งมั่นในที่นี้ก็คือไม่ตั้งมั่นในการกระทำกุศลนั่นเอง ชื่อว่า ความไม่ตั้งมั่น ต่อไปอีกเป็นฎีกาใช่ไหมเนี่ยเอาฎีกาแห่งเอกนิบาตอังคุตตรนิกายว่าการไม่ประกอบเนืองๆชื่อว่าอนะนุโยโค ต่อไปอีก ความไม่มีแห่งการเสพคุ้นเป็นต้นในธรรมในกุศลธรรมทั้งหลาย ชื่อว่า มีไม่มีความเสพคุ้นเป็นต้น ไหม ไม่มี ก็ใส่อาทโยด้วยเนาะ <laughs> ต่อไปอีกทำไมอีก ศัพท์ว่าปมาโท เป็นศัพท์แสดงสรุป ศัพท์ว่าปมัชนา เป็นศัพท์แสดงอาการ ศัพท์ว่าปมัชชิตตัง เป็นศัพท์แสดงภาวะ เนี่ยเป็นศัพท์แสดงภาวะ ง่ายๆแค่นี้แหละ ไม่ยากหรอก ง่ายนิดเดียวนะคนได้ใส่ศัพท์มาเพราะว่าเป็นศัพท์แสดงแสดงแสดงพวกนี้เป็นศัพท์แสดงทั้งนั้นเลย นิเสโทนิเสโทเป็นศัพท์แสดงเลยนะต้องไปใส่ศัพท์โทมา ไม่ได้ตั้งอัด เขาไม่ใช้ประทังนะเขาต้องใช้ศัพท์ ใช้ศัพท์เพราะอะไรเพราะมีนิเสโทนะ ส่วนมากก็จะแปลศัพท์เข้าไปหานิเสโทเป็นศัพท์แสดง เห็นไหม พอรู้